ใครที่ต้องการเงินเยอะๆ มีเรื่องใช้เงินเยอะมากๆ อยากจะได้เงินสักแสนบาท ถามว่าจะต้องทำยังไงกู้ที่ไหนได้บ้าง ถ้าคุณนึกอะไรไม่ออกลองดูก่อน เผื่อว่าเป็นทางเลือกให้กับคุณได้ นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ สำหรับเงินหนึ่งแสนบาทจริงๆแล้วเป็นเงินก้อนโตซึ่งสามารถทำอะไรได้เยอะมากๆ จะกู้เงินทั้งทีเนี่ยถามว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะกู้ได้หรือเปล่า เราสามารถจะกู้ได้หรือไม่ การที่คุณจะมีสิทธิ์กู้ได้นั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวบุคคล อย่างเช่นว่าอาชีพ รายได้ เครดิตการเงิน หรือแม้แต่สินเชื่อต่างๆที่คุณมี หรือแม้แต่สินเชื่อที่คุณเคยมี แล้วถ้าเกิดว่าถามว่าถ้าคุณอยากจะกู้ได้จริงๆเนี่ยนะ อยากให้คุณเริ่มมองหาจากใกล้ๆตัวซะก่อน คนที่มีรถ คนที่มีบ้าน คุณไปเลือกใช้สินเชื่อพวกนี้ได้เลยนะ บ้านแลกเงิน รถแลกเงิน อยากให้เริ่มตรงนี้ก่อนก็จะดีกว่า เพราะว่ามันได้เงินเยอะแล้วก็กู้ได้เงินง่ายกว่าสินเชื่อส่วนบุคคลซะอีก การที่คุณมีรถมีบ้านที่มันยังผ่อนไม่หมดจริงๆเนี่ย ก็สามารถจะรีไฟแนนซ์ สามารถจะขอวงเงินต้นเนี่ยมาใช้เพิ่มเติมแทนได้ อย่างเช่นคุณผ่อนบ้านมาแล้วสามปีเนี่ย คุณไปรีไฟแนนซ์ ผ่อนรถมาแล้วสักสองปีก็ไปรีไฟแนนซ์ได้ ถ้าคุณยังนึกไม่ออกอยากจะแนะนำนะ ให้คุณเอารถเนี่ยไปที่เงินติดล้อ เพราะว่ารถที่คุณผ่อนอยู่ก็สามารถจะรีไฟแนนซ์ได้ หรือไปที่ จี ที บี Drive ก็ได้ สามารถจะรีไฟแนนซ์ได้เหมือนกับเงินติดล้อ ถ้าเกิดว่าคุณจะไปศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจก็สามารถทำได้นะ ที่นี่เนี่ยให้ทั้งรถให้ทั้งบ้าน แต่ถ้าอยากจะได้สินเชื่อบ้านอย่างเดียว ไปที่ เค เค พี หรือไม่ก็ ยู โอ บี แล้วถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ไม่ได้มีรถไม่ได้มีบ้าน หรือไม่สะดวกจริงๆที่จะใช้สินเชื่อแลกเงินแบบนี้ เดี๋ยวจะแนะนำนะให้คุณเช็คเครดิตตัวเองซะก่อน ว่าคุณเนี่ยมีการจ่ายช้าไม่จ่ายหรือว่าค้างจ่ายหรือไม่ ถ้าคุณเคยค้างจ่ายหรือว่าเคยมีประวัติแบบนี้ อยากให้คุณแก้ตัวใหม่ ให้คุณทำตัวดีขึ้นจ่ายแบบปกติไปสัก เจ็ดถึงแปด เดือน เราก็ไปขอสินเชื่อใหม่ กรณีที่คุณมีสินเชื่อนะ สินเชื่อนี่มีอยู่แล้ว หรือว่ากำลังผ่อนจ่ายอยู่เนี่ย จะบอกว่าอันนี้อาจจะขอเพิ่มยากนิดนึงนะ จะขอสินเชื่อใหม่เลยเนี่ย ก็อาจจะได้วงเงินที่มันน้อย เพราะว่าเขาจะดูว่าเงินที่คุณเคยได้จากสินเชื่อต่างๆเนี่ย มันอาจจะมีมากเกินไปแล้ว ใครที่เป็นพนักงานประจำนะ คุณรู้ไหมว่าคุณเป็นอาชีพที่ดีที่สุดเลย เพราะว่าธนาคารเนี่ยจะชอบมากๆ แล้วก็จะให้คุณเนี่ยได้กู้ง่ายอีกด้วย วงเงินก็ให้ได้เยอะมากๆ ยิ่งคุณมีสลิปเงินเดือน แล้วคุณมีเงินเดือนเนี่ยเข้าผ่านบัญชีธนาคารด้วยแล้วเนี่ย ค่อนข้างจะครบเซต วงเงินส่วนใหญ่ที่จะให้ก็คือไม่เกินห้าเท่าของรายได้ ใครที่มีสินเชื่อเกินสามที่อันนี้ก็อาจจะกู้ยากขึ้น แต่บางทีมันก็มีสินเชื่อออนไลน์บางที่นะที่เขาไม่เช็คเครดิตบูโร การที่เขาไม่เช็คเครดิตบูโรเนี่ย เวลาที่คุณมีสินเชื่อมากกว่าสามที่ตามกฎหมายเนี่ย คุณสามารถจะมีสิทธิ์ที่จะกู้ได้ พนักงานที่มีสลิปเงินเดือน ถ้าคุณอยากจะได้เงินเยอะๆ คุณรับเงินเดือนจากที่ไหนล่ะ รับจากธนาคารไหน คุณไปขอกู้เงินกับธนาคารนั้นก่อนเลย คือง่ายสุด มีโอกาสมากที่สุด แต่ถ้าไม่อยากกู้กับธนาคาร ก็ลองไปที่ Promise A-Money หรือจะเลือกเป็นบัตรกดเงินสดต่างๆก็ได้นะ อย่างเช่น ที ที บี Flash เค ที ซี Pow ยู โอ บี Cash Plus แบบนี้ แล้วถ้าเกิดว่าอยากได้เป็นสินเชื่อเงินก้อน อันนี้มันก็ดี เพราะว่ามันจะได้เงินนี้มันค่อนข้างเยอะ เยอะกว่าบัตรกดเงินสด อาจจะไปที่ เค เค พี Personal Loan หรือไม่ก็ ที ที บี Cash to Go ก็ได้ แล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่พนักงานประจำล่ะ คุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าอาชีพอิสระฟรีแลนซ์ ซึ่งไม่มีสลิปเงินเดือน ใช่ไหมว่าอาชีพที่มีรายได้ไม่แน่นอนแบบนี้ มันกู้ยากมากกว่าพนักงานประจำเนี่ย สามถึงสี่ เท่า แต่ยังไงคุณก็ยังมีสิทธิ์ที่จะกู้ได้ เพียงแต่ว่าคุณจะได้วงเงินเนี่ย มันอาจจะไม่ถึง หนึ่งแสน บาท ต่อให้คุณมีเงินผ่านเข้าบัญชีเป็นล้านล้าน แต่ว่าเงินนั้นเนี่ย มันเกลี้ยงบัญชี มันไม่มีเงินค้างเลยในทุกๆเดือนแบบนี้ ธนาคารก็จะมองว่าคุณไม่มีรายได้ และธนาคารก็จะคิดว่านี่เป็นเพียงเงินผ่านบัญชีเท่านั้น ฉะนั้นคนกลุ่มนี้นะ สามารถจะไปขอสินเชื่อที่ไหนได้บ้าง ถ้าแนะนำได้ตอนนี้ก็คือว่าไปขอสินเชื่อใน Shopee ในแอป Money Hub หรือไม่ก็พวก Paynext Extra วงเงินจะให้เยอะ แต่ถ้าเป็นธนาคารนะ ให้ไปที่ไทยเครดิต แล้วก็เฮงเลสซิ่ง ซึ่งทั้งสองที่นะให้คุณไปสาขาเท่านั้นนะ ห้ามคุณสมัครผ่านเฟซผ่านไลน์ผ่าน TikTok พวกนั้นน่ะมิจฉาชีพทั้งนั้น
ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ